ย่างมา มาพ้อเห็ดหนังไก่พี่น้อง เห็ดหนังไก่นะ แต่ข้อยสิบ่เก็บเด้อจ้ะ ข้อยสิให้เพิ่นเป็นเชื้อสายเป็นพันธุ์ได้ไหมดู กำลังขึ้นน่ะพี่น้อง นี่ เห็นปะ กำลังขึ้น กล้องข้อยเห็นบ่บุ เออ โฟกัสแน่ เนี่ย เห็นปะพี่น้อง ต้องปล่อยไว้เขาเจ้าเป็นเชื้อเป็นแสงเนาะ ทางบ้านทุกข่อยหากินยากเติบเด้อจ้ะ ก็คือประเทศอื่นเพิ่นหลายคักหลายแน่ นี่ โอ้ my god ทางนี้ก็เป็นป่าโป่งๆ สิแหละพี่น้อง และข้างขวานี่ เป็นทะเลสาบ มาย่างเที่ยวจ้ะ นะ ย่างเที่ยว โอ้ย ล่ะ โอ้ย พี่น้อง เห็นเห็ดเผิ้งอันนี้ ผึ้งขาลายแน่ๆ เลย น่าจะเป็นดอกแรกของปีนะคะ ดู อ้าย แต่พอเก็บได้จ้ะพี่น้องจ๋านะ ขาลายอีหลี ไหน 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 คือว่าจะเกิดอยู่ผู้เดียว ว่างเปล่าเอกาแท้ <laughs> โอ้ย โทรศัพท์หล่นมือพี่น้อง ดู เห็ดผึ้งขาลาย ดอกทรงสีสมบูรณ์เลยพี่น้อง แต่ว่าบ่มีหมู่ค่ะ เกิดผู้เดียวเพียวๆ จังซั่นเนาะ ปล่อยไว้ให้เพิ่นขยายพันธุ์พี่น้อง ปล่อยไว้เพิ่นขยายพันธุ์ ข้อยละมัก ข้อยบ่เคยเก็บกินจักเทื่อเด้พี่น้อง ปล่อยเพิ่นขยายพันธุ์ สวยงามมากค่ะ ดอกสมบูรณ์มาก ต้องให้ปล่อยสปอร์เนาะ ให้ปล่อยสปอร์ นี่สถานที่อยู่ บางคนมาย่างเที่ยวนะ น่ะ โอ้ย อยากกลับบ้าน อยากเบิ่ง <laughs> อยากกลับบ้านแล้วก็อยากดูนะ สวยงามพี่น้อง สวยงาม เห็ดผึ้งขาลายดอกแรกของปี ไปเบิ่งแต่ประเทศอื่นเขาเจ้าเก็บแม่นแหม นี่ ต้นไม้ต้นนี้ไผๆ ก็อยากขึ้นไปนั่งเทิงหั้นพี่น้อง หย่อนขาลงไปในน้ำ เพลินเลยแหละ ตะกี้ป้ามานี่ประจำเลย สิย่างลงไปเล่นน้ำก็ได้ น้ำบ่เลิกเด้อจ้ะ คนก็มาเล่นน้ำ บรรยากาศสวย บรรยากาศสวยมาก วิวสวยมาก นะ ย่างแฮงบ่ได้ ย่างแฮงบ่ได้ ต้นไม้ต้นนี้เขาสิเอนลงไปในน้ำอ่ะพี่น้อง แล้วก็บ่สูงด้วย ย่างขึ้นไปแล้วก็นั่งงามนะ เพลินเลยแหละ นี่ เริ่มล้าแล้วกลับบ้านแล้ว เริ่มล้าแล้ว ทะเลนิ่งๆ พี่น้องเอ้ย อากาศดีแฮงค่ะ อากาศดีแฮง ทะเลนิ่งมาก บ่มีลม บ่หนาว บ่ฮ้อน เอ้ย น้ำสะอาดสะอาด โอ้ นี่เห็นปะ น้ำใสใสพี่น้องค่ะ น้ำใสขนาด เอ๊ะ มันแดดร่มลมตกแล้วคนบ่ออกบ้านเนาะ วันนี้มันเป็นวันอาทิตย์อะจ้ะ เฮ้ยอะ น้ำใสมาก คนพาเด็กน้อยมาเล่นน้ำมาปิกนิกกลับบ้านหมดแล้วพี่น้องค่ะ เหลือแต่ข้อยผู้เดียว <laughs> ข้อยบ่มีลูกมีเต้าจ้ะพี่น้อง ผู้เดียวโคโลอยู่ เหงา เหงามาก เข้าป่าเห็ดลงทะเลจั่งซี้ล่ะ เข้าไปในเมืองก็เสียเงินจ้ะ นะคะ นะคะ พี่น้องจ๋า สิบอกให้เบิ่งว่า ใบอันนี้เด้อพี่น้อง คือใบกะเพราบ้านเฮา แล้วก็หอมหอมคือใบกะเพราเลยจ้ะ แต่ออกเย็นน้อยๆ ออกเย็นคือเมนทอลแหมพี่น้อง แต่มันคือใบกะเพราจ้ะ มันอยู่ชายทะเลเด้อพี่น้อง เนี่ย หอมขนาดเลย เอาไปปลูกก็ปลูกง่ายจ้ะ เอาไปเหน็บลงดินขึ้นไสก็ขึ้นหมดเอาโลด คือกะเพราขนาดเลยพี่น้อง นะ จบด้วย